เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีบางจุดที่แหว่งนะครับ จะเป็นก้อนสังกะตังพี่ช่างก็สางออกแล้วก็ตัดเอาจุดที่เป็นก้อนสังกะตังออกให้แล้วนะครับ จะมีบางจุดที่สะสมความอับชื้นมานานเนื่องจากขนสังกะตังมันก็จะมีรอยผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ จะตัดขนจุดที่เป็นสังกะตังออกให้แล้วมันก็จะ <laughs> ก็จะหายไวขึ้นนะครับ เพราะว่าจะไม่สะสมความอับชื้นละน้องค่อนข้างหงุดหงิดแล้วนะครับ เดี๋ยวได้กลับบ้านใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น <laughs> อย่าตบกันสิ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ
เป็นสังกะตังหลายจุด โดยเฉพาะใต้ท้อง ใต้ท้องจะสั้นเลยนะคะ เพราะว่าสางไม่ได้ ดูแล้ว แล้วก็หลังหูรอบคอ
นี่จะต้องสั้นหน่อย
เนี่ยก็คือเนี่ยหลังหูรอบคอ ส่วนตัวไม่สั้นก็ได้
งั้นก็จะรักษาความยาวจุดที่รักษาได้เนาะ
อ่า อ่า รักษาได้ แล้วก็เดี๋ยวจะเล็ม
โอเค
เล็มจุดที่มันไม่สวยงามให้
โอเคตัดเข้าทรงให้
เออ เข้าทรงให้
ส่วนจุดที่เป็นสังกะตังติดแน่นจะต้องสั้นนะ
ส่วน สั้นเลย
ตรงใต้ท้องยกยกขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมพี่ช่าง
อ่า น้องยังคุณนี่นี่ตรงนี้ไม่ต้องนี่นี่ทั้งทั้งแผงเลย
ตรงใต้ท้องทั้งหมดเลยเนาะโอเค
ใต้ท้องใช่ทั้งหมดเลย
สังกะตังติดแน่นนะครับ มันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นไว้ แล้วก็เวลาที่เราตัดออกให้แล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะปัญหาของผิวหนังตามมานะ
แล้วก็ตรงนี้ นี่ไงอ่ะ
เพราะว่ามันเก็บความอับชื้นไว้นาน
นี่ไงเป็นแผง
สภาพผิวหนังเขาก็จะเป็นรอยผื่นแดงผื่นคันกระจายทั่วตัวนะ
ใจเย็นลูก
เดี๋ยวเราจะ
นั่นแหละ
ทำให้ดู เราจะตัดแล้วก็ให้ดูสภาพขนอีกทีนึงนะครับ
ให้ดูดีนั่นแหละอ่ะ
แต่ว่าจะ
ให้ดูดีที่สุด
พยายามจะรักษาทรงให้ได้มากที่สุดนะครับ
ให้สวยที่สุดนั่นแหละอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ พี่ช่างกำลังตัดแต่งขนให้กับน้องตัวสีดำนี่นะครับ อาจจะชื่อ Big Bang นะ แต่ต้องให้ดูส่วนท้องที่เป็นก้อนสังกะตังติดแน่นนะครับ ใต้ท้องนี่เป็น สังกะตังเป็นแผงนะครับ เราต้องโกนออกนะ อันนี้ก็จะโกนตรงส่วนใต้ท้องออกให้นะครับ เพราะว่ามันไปถึงอกเลยนะครับ ตรงช่วงอกอันเนี้ยมันเป็นแผงหมดเลย แต่ว่าส่วนตัวตรงนี้ยังพอได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะรักษาความยาวขนที่ข้างบนให้ได้นะครับ แต่ว่าตรงท้องนี้จะสั้นหมดเลยนะครับ
ตรงก้นด้วยก้นจะต้องสั้นนะเพราะว่าเป็นแผง
ก้นก็สั้น
แผงติดแน่น
ตรงตรงขา สะโพก
สะโพกสะโพกใต้ท้อง
ตรงสะโพกนะครับเราจะต้องสั้น เพราะว่าขนเป็นแผงหมดแล้ว เดี๋ยวจะดูแลรักษาจุดที่ขนใช้ได้เอาไว้นะครับ ส่วนขนที่เป็นแผงแล้วก็จะตัดออกให้ครับ พี่ช่างสางขนตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องแมวอยู่นะครับ ที่ช่างสางขนแล้วก็ตัดลงกรรไกรให้น้องนะครับ ตรงนี้ข้างบนขนน้องจะสภาพขนพี่ช่างสางให้ได้นะครับ ก็เลยตัดลงกรรไกรได้ ตัวไหนที่ตัดลงกรรไกรได้แบบนี้พี่ช่างจะตัดให้นะครับ จะพยายามสางขนแล้วก็รักษาขนไว้ให้
แป้งผี
ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าตรงท้องแล้วก็บางจุดที่เป็นก้อนจริงๆนะ
คอ
สังกะตังจริงๆ พี่ช่างก็จะ ต้องตัดออกให้นะครับ มันก็จะมีแหว่งบ้างบางจุดอย่างตรงเนี้ยเป็นก้อน
หลังใบหู
หลังใบหูนะ เป็นก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ พี่ช่างจะต้องสางออกให้นะครับ
อันนี้สั่งได้
บางจุดก็จะแหว่งเลย เราขอดูใต้ท้องหน่อย อืดอืม นี่นะครับ ใต้ท้อง บางจุดก็จะมีระแหว่งนะ
หน้าอก
แต่ช่วงหน้าอกนี่เป็นแผงใหญ่เลยนะ ต้องตัดออก เพราะฉะนั้นใต้ท้อง กับช่วงอกก็จะดูแหว่งไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดขนให้เสร็จแล้ว จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็เป่าไดร์เสร็จแล้วมาแต่งกรรไกรอีกทีหนึ่งนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ช่างเช็ดหูให้กับน้องแมวแล้วนะครับ ต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันการเกิดขี้หูสะสมนะ ไม่งั้นน้องจะเป็นยีสต์ในช่องหูและเกิดอาการคันหูได้นะครับ ถ้าเกิดน้องเกิดอาการคันหูน้องอาจจะเกาจนมีแผลที่หลังใบหูได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องตัดเล็บให้น้องให้สั้นด้วยเพื่อลดความแหลมคมของเล็บนะครับ ไม่ให้น้องตะกุยหลังใบหูจนเป็นแผลได้นะครับ น้องจะมีจุดที่เป็น ขนสังกะตังติดแน่นนะครับ แล้วก็เป็นผื่นแดงนะครับ ที่หลังใบหูนี้เห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ นี่นะเป็นผื่นเกิดจากความอับชื้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นก้อนสังกะตังที่หายไปนะ เพราะว่าพี่ช่างตัดออกไปแล้วนะครับ จะเป็นก้อนสังกะตังติดแน่นเลยทีเดียวเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นก้อนสังกะตังเนี่ยมันจะนำมานำพาซึ่งความอับชื้นนะครับ เป็นเวลานานๆ มันก็จะเกิดเป็นแผลผิวหนัง เป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะครับ แล้วตรงนี้ หน้าอกของน้องนะครับที่ตัดสั้นไปเพราะว่าเป็นก้อนสังกะตังนะครับ ติดแน่น อันนี้เราก็ต้องโกนออกให้นะครับ บางจุดที่เป็นสังกะตังมันก็จะมีผื่นแดงผื่นคันให้เห็นนะครับ กระจายอยู่ทั่วตัว โอเคครับ เดี๋ยวพาน้องไปเป่าไดร์แล้วก็แต่งขนกันอีกทีครับ พี่ช่างสางขนตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีจุดที่แหว่งก็คือตรงช่วงอกเขาแล้วก็ช่วงท้องนะครับ แล้วก็บริเวณหลังใบหูนะครับ แต่ว่า พี่ช่างก็จะตัดให้เขาทรงให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นทรงกลมนะครับ ตัดด้วยกรรไกรทั้งตัวเป็นทรงหมีเท็ดดี้นะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ น้องตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มากเลย ต้องแปรงขนให้น้องทั่วถึงแล้วก็ให้ลึกพอนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนสังกะตังนะครับ เห็นไหม
ไม่เอาจับหางนิดเดียวเอง
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้จับหางนิดเดียวก็ไม่ได้ โอเคครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พี่ช่างลูกตาลตัดขนด้วยกรรไกร โอเคครับ